โกษาเหล็กเนี่ยต้องถอยทัพ
กับ
แต่ไม่ใช่ถอยง่ายๆคุณวีระ
เออ
มีเรื่องอีกว่าจะถอยอย่างไรไม่ให้พม่าตามตี
อืมอืม
นะตรงนี้โอ้โหคือคือผม
ต้องล่อกลกันนะอาจารย์นะต้องมีการ
ผมคิดว่าความในพงศาวดารส่วนนี้เนี่ยนะฮะจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยเขียนเพื่ออธิบายให้เห็นถึงปรีชาญาณของออกยาโกษาเหล็ก
ครับ อืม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 
เป็นสำคัญ นะอันนี้ก็แสดงเล่าให้ฟังว่าเอ่อท่านก็เอ๊ะจะทำไงถึงจะถอยแล้วจะ
พม่าไม่ตามมาตี
พม่าไม่ตามมาตีท่านก็ทำงี้ท่านก็แต่งสาร
อืม
เข้าไปถึงพระเจ้าอังวะนะฮะบอกว่าโอ้ยไอ้ที่เรามาลบเนี่ยนะเออคราวนี้ก็มาลบอยู่นานแล้วแล้วก็ทั้งทางฝ่ายอังวะก็ขาดเสบียงทางฝ่ายเราก็ขาดเสบียงตอนเนี้ยถึงตีอังวะแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วล่ะเพราะเมืองอังวะเนี่ยมันอดอยากเอ่อมากมายเหลือเกินได้ไปก็เท่านั้นแหละ
เออ เออ
นะฮะแกเองก็ขาดเสบียง
เออ
ทีนี้ถ้าแกจะถอยทัพเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ
เออ
โอ้โหรู้ถึงเจ้านายนี่จะต้องมีโทษอย่างมหันต์
เออ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าแกบอกว่าอย่าอยู่แต่ในเมืองเนี่ยเปรียบเสมือน
มาลบกัน
สันดานขลาดดูดอิสตรี
อืม
นะอย่าทำอย่างนั้น
อืม
นะนะฮะในพงศาวบอกว่าให้ออกมาสู้กันสักทีนึงอย่างน้อยแกจะได้อาศัยเป็นข้ออ้าง
เออ เออ
ว่าทหารพม่าเยอะกว่า
เออ
และแกสู้ไม่ได้
จะได้ถอยไป
เออแกได้ถอยไปทางเจ้านายแกจะได้ไม่ว่าอะไรแกแกก็ส่งสารเนี่ยเข้าไป
อืม
ปรากฏไม่มีพม่าออกมาเลยเพราะว่าพม่ากลัวว่านี่จะเป็นกลอุบาย
อ้าว เออ
เกรงว่าจะเป็นกลศึก แกก็ให้ถือหนังสือเข้าไปอีกทีอีก
อืม
นะฮะบอกว่าให้ออกมาเถอะเนี่ยออกมาลบกันสักครั้งหนึ่งนะ
อืม
อะไรเนี่ยทำไมไม่ออกมาลบเลยพม่ายิ่งไม่ออกมาใหญ่เลย
เออเออ
นะพวกนี้ไอ้กระบวนการส่งจดหมายเข้าไปสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คือการทำกล
อืม
นะคือการทำกลเพื่อให้พม่าเนี่ยเกิดความหวาดเกรง
อืม
ไม่กล้าที่จะส่งทัพออกมา
อืม
ระหว่างนี้แกก็ถอยคนเจ็บกลับ
อืมอืมอืม
ถอยคนเจ็บกลับหมดเลยคราวนี้พอแกถอยคนเจ็บกลับปั๊บแกก็บอกว่าคราวนี้แกจะทำกล
อืม อืม
ที่จะไม่ให้พม่าตามตีอีก
อ่า
แกก็จัดค่ายเนี่ยมันมีหลายชั้นคุณวิระชั้นในสุดเนี่ยนะแกก็เอาพวกเศษไม้เศษอะไรต่างๆเนี่ยไปใส่ไว้หลังค่าย
ครับ อืม
แล้วแกก็จุดไฟเผา
อ๋อ
นี่พอแกจุดไฟเผาปั๊บเนี่ยไอ้คนในเมืองนะคุณวิระ
ครับ
มองออกมามันก็คิดว่าเราเผาค่ายถอย
อืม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 
ใช่ไหม นะฮะแต่จริงๆแกไม่ถอยแกเอากำลังเนี่ยมาซุ่มไว้
อืม
รอให้พม่าเนี่ยมันบุกเข้ามาค่ายแรกไม่มีคนค่ายสองไม่มีคนถลำลึกลงมาถึงถึงส่วนในสุดและแกก็จะเอาคนล้อมจับ
ออกจากเมืองมา อืม ครับ
ปรากฏว่าไอ้ที่ออกมาซับส่วนมากนี่เป็นอาณาประชาราษฎร์
อืม
เพราะว่ามันอดอยากมาก
เออ
นะกะว่าจะมาเก็บเสบียงอาหารเก็บอะไรกินก็มีทั้งอาณาประชาราษฎร์ลูกเด็กเล็กแดงมีอะไรมาปรากฏว่าโอ้โห ถูกจับเป็นเชลยมหาศาลถูกฆ่าถูกจับเยอะแยะมากมายเลย
อืมอืม
นะฮะด้วยด้วยกลอุบายอันนี้
ครับ
ท้ายที่สุดปั๊บเนี่ยเออแกก็จับได้เสร็จแล้วแกก็ส่งจดหมายเข้าไปเยาะเย้ยบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอ่อท้ายที่สุดจะจะออกมาอย่างเงี้ย
เสียกล เสียกล
จึงนั่นนะฮะแล้วเสร็จแล้วแกก็ถอยนี่พวกพม่าอีก
อืม
หกเจ็ด วันไม่กล้าตามเลย
อืม
แกก็ถอยทัพกลับไปสบาย
ตอนที่ถอยจริงมันนึกว่าเดี๋ยวออกมาเจอก็เลยไม่กล้าส่งทัพมา
อ่าใช่ใช่ ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นอันจบเฉพาะส่วนหลักฐานไทย
จบ อืมอืม
ที่ว่าด้วยการเข้าไปตีในอังวะ
ของโกษาเหล็ก
ของโกษาเหล็กใช่ไหม
สมัยสมเด็จพระนารายณ์